นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผมบันนี่คุงวันนี้ผมจะมาเล่น Gta V รีวิว mod What เอ เขาเรียกว่า Watch Dogs นะครับ ซึ่งเป็นนักแฮกเกอร์ในตำนานนั่นเอง ซึ่ง mod นี้มีระบบแฮกมากมาย อย่างเช่นแฮกอันนี้ เนี่ยทำให้รถไม่สามารถผ่านได้ เฮ้ย ถ้าคุณต้องการที่จะเล่นนี้เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ นี่ก็สอนวิธีเล่นเล่น ครับ ก็สามารถแฮกอันนี้ได้นะครับแฮกไอตัวขึ้นนี่นะครับไอได้ แล้วก็แฮก สัญญาณ ไฟแดงไฟเขียวนะตอนนี้แม่งพังไปแล้วครับ โอ้ แล้วเราก็ต้องเวลาเราจะเปลี่ยนอาวุธเราไม่สามารถกดเลื่อนได้ให้เรากดแท็บค้างนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องอาวุธนะครับ อันนี้คือทำให้รถแล่นไปเองนะครับเนี่ยดูนะตัวอย่างตุ๊ด <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห โอ้มันมากโอ้โหรถคนครับโอ้โห โอ้โหเหยียบเหยียบ โอ้ เขาตายอย่างอนาถมากครับ ครับโอ้โหหมด โอ้ โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหระเบิดเลย โอ้ ต่อไปนะครับ ก็ ต่อไป อันนี้คือ ทำให้รถ burn ล้อนะแบบว่าล้อมันจะแบบ นะครับแบบว่าล้อมันจะแบบ burn นะแบบว่า แบบเร่งคันเร็วไปนะครับเลยครับเป็นไฟนะทำให้ยางแตกได้นะครับเรียบร้อย นะครับ ต่อไปก็ ทำให้รถทุกคันติดไฟนะเดี๋ยวติดไฟ อู้สุดยอด โอ้ติดไฟติดไฟโอ้ไฟไฟโอ้ร้อนแรงร้อนแรงโอ้โอ้ การติดจะติดไฟนะครับ และอันนี้ก็ ไม่รู้เดี๋ยว น่าจะแบบ อ๋อให้รถบีบแตรเองนะครับ นี่ครับบีบแตรปีนปีนนะครับ ส่วนอันนี้ต้องใช้ตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมปรับก่อน ตอนคืนนะครับ พอก็ใช้ครับ ปุ๊บ เมืองก็จะดับนะครับ มองไม่เห็นเลยเลยครับ สังเกตว่าเมืองมันดับ โอ้โหมืดมากต้องรอเวลาที่แบตชาร์จครับ แบตโทรศัพท์ก็ชาร์จนะ แบตตรงแถว ด้าน ซ้ายมือนะครับด้านขวาล่างนะ ขับรถมาเอง เนี่ยแฮกไฟแดงครับ ผมมาครับรอครับรอไฟติดนะครับ ไฟมันไม่ดับถาวรแล้วรอไฟติดได้ครับ โอ๊ย ติดเลยโอเคครับ ถ้าเราแฮกสัญญาณไฟแดงนะครับ ปุ๊บรถทุกคันนะจะขับชนกันเลย นั่นแหละอ๋อโทษ ไม่คุณ แล้วก็แฮกนี่แล้วระเบิดนะตุ้ม วันนี้เขาโดนรถชนตาย เนี่ย สุดยอด กันนี่ระเบิดตุ้ม แฮกไฟแดง ไปเลยนั่นแหละ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยยืมรถหน่อยแม่สาวน้อย นะครับ แล้วมีอีกอย่างที่เราสามารถให้แฮกได้นะก็คือตู้ ATM นะครับ ขอตัดตอนที่ผมเจอตู้ ATM นะครับไปครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าแฮกมันสามารถแฮกถังน้ำมันได้ตรงนี้นะครับ เมื่อแฮกมันก็จะโอ้มันโกโก้คันนะครับ เก็บเราไปหาตู้ ATM ต่อกันเลยครับ ก็อยู่ตรงหน้าปั๊มน้ำมันที่มีตู้ ATM นะครับ เราสามารถแฮกได้นะพอเราแฮกปุ๊บมันก็จะมีเงินออกมานะครับ และประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็จะวิ่งมานะครับมาเก็บเงินนะครับแล้วคราวนี้ครับเขาก็จะทะเลาะกันนะครับ เดี๋ยวนะเอาไม่ทะเลาะ ทะเลาะกันสิ ทะเลาะ
Look the fuck out!
เราจริงเขาจะทะเลาะกันนะครับ ทะเลาะ นะครับมาแล้วครับ อีกคนหนึ่ง ทะเลาะวิ่งหนีแล้วครับ เอ็กรอบแล้วครับรอบนะครับ เฮ้ยเขาวิ่งกลับมาแล้วครับ เขาวิ่งกลับมาครับโอ้โหแล้วคนนึงวิ่งครับมา ทะเลาะกันแล้วครับโอ้โหทะเลาะกันครับ แย่งเงินครับ
You're just one of those fringe
อันนี้วิ่งมาครับโอ้โดนลุมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ เสกบอลมาอีก เสกเงินครับเสกเงินโอเค โอ้ยคนนี้ไม่มีดโอ้ยโอ้โหโดนลุม คนนี้ก็โดนลุมเอ้ย เอ้ยไม่ แกมึงอาจลุมคนที่อ่อนแอกว่า ครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับโจโจเย้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ